สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ข้าวหลามกาบแดง ไผ่ข้าวหลามเปาะ แล้วก็ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 ค่ะ ต้นพันธุ์ชุดนี้แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เป็นอีกหนึ่งไผ่ยอดนิยมเลยนะคะ ทั้ง 3 สายพันธุ์นี้ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่บ้านหนองอโลม ตำบลเขิน อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ด้านซ้ายมือ 2 ต้นนะคะ ก็คือไผ่ข้าวหลามเปาะค่ะ สังเกตว่าลำเขาจะเล็กแล้วก็ปล้องจะยาวนะคะ แล้วก็ถัดมาตรงกลางนะคะ 2 ต้นนี้ก็จะเป็นไผ่ข้าวหลามกาบแดงค่ะ ใบค่อนข้างใหญ่นะคะ สังเกตในช่วงแรกของต้นพันธุ์นะคะ แล้วก็ถัดมาด้านขวามือนะคะ ตัวนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 ค่ะ เป็นไผ่ที่ทานหน่อสดได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่มีสารไซยาไนด์ค่ะ คนที่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถทานได้นะคะ ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำตลอดก็ออกหน่อได้ตลอดเลยค่ะสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 3 แล้วก็ไผ่ข้าวหลามกาบแดงและไผ่ข้าวหลามเปาะนะคะ ตามชื่อเลยค่ะ ปลูกใช้ลำนำไปเผาข้าวหลามค่ะ ไผ่ที่มีเนื้อไม้ดีนะคะ เนื้อไม้เหนียวนุ่มค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่นะคะ สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ รากแน่นทะลุถุงเลยนะคะ สอบถามต้นพันธุ์กับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden ค่ะ